พูดเร็ว
อันนั้น ทำไมเป็นอย่างนี้ลูกเขา ปอกกี้เจ็ดหนัก เรียกร้องความสนใจเลยนะลูกเขา
นี่จ้าดิจ้าเด้อช่วยนี่ทำจ้าจ้าดิ จ้าดิ อัน จ้าดิ
ทำไมน้องเป็นอย่างนี้อะคะทำไมน้องเป็นอย่างนี้อืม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  อืมอืมอืม อ๋อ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  อะจืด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  น้องทำอะไรทำอะไร เมื่อกี้เป็นแบบนี้ไหมแม่ หืมเมื่อกี้เขากรีดอย่างนี้ไหม อืม
ไม่รู้อะไรของน้อง
ยังไม่ได้หอมแก้มกันเลย ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยลูกใครเนี่ยเออเออเอาเอา อะไรนั่นอะไรนั่นดึงอย่างเดียว เอาจิเอาถึงไหมเอาถึงไหมเอาได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาลูกเอาเข้าปากอีกเดี๋ยว
ไป
เอาเอาอย่างอื่นให้เอาของเล่นอื่น
เขาเห็นแบบ
เอาของเล่นให้
เอาจืดจืดจืดอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
โอ้ยมันเล่น
อ่ะกล้องหยิบเลยหยิบกล้องเลยไม่จ่ายอันนั้นไม่เอายกยกไม่เห็นเหรอ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเขาจับกาดแล้วเขาจับกาดแล้วช่วยด้วย นี่เขานั่งนั่งนั่งได้แข็งยังแม่
จากนั้นเลยนะ
อืม แล้วแล้วแล้วของแล้วของรัฐเขาเป็นยังไงอะเนี่ย
อันนั้นนี่นี่อย่าไปเอานู้นเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อย่าไปเอาหน้าบี
ฟาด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 
ไปเอาไก่ตัน เห็นด้วยปล่อยปลา
ทำไมเป็นอย่างนี้อะเนี่ย
มันจะได้นิ่ง
ไอ้ลูก
อาตาตาตานี่
ไอ้ลูกลิง
ไอ้ตุ๊กตาไม่เล่นไปยี่ไปเอามีดอะเลยลูกเจ้าเขา
อยู่ไม่นิ่ง
ใจเดียวใจ
ดูตีน
ถ้าจบไปได้เลยไปไปเดียวนี่
นี่เข้าไปพันนี้ได้แล้วใช่ไหม
ไปได้เลย
กระดึบ ไป
กระติกน้ำร้อนนำเลยระวัง
ตำเลย แล้วไซส์นั่นน่ะตุ๊กตาไม่เล่น
นี่อำนวยให้คอมมาทางนี้ แม่เอาไว้นั้นที่หมายเที่ยวอ้วน คัตเติ้ลบัตรนั้นเอาทุ่งมา จอบนั่งหน้า
โอ้
น้อง
นี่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 อัน
มานั่น
นี่
มา
วิธีวิธีสยบนะวิธีสยบเนี่ยซนยังไงก็แล้วแต่เจอข้าวต้มบัตรนิ่ง
มาเร็ว
เอาจริงอ่ะ อ๋ออ๋อ
ดูก็แต่ดูดูดูนี่นี่
อืม
กระดึบกระดึบขายไม่เป็นกระดึบ
นาน นานไปแล้ว
ไปไวนะนั่นน่ะเออเอาดูดู
ก็ดูดิดูเองแล้วดูเองแล้วกันว่าไหวไหม
ไปตึง
นั่น
เออเอาเอา
ดูเอาเองนะ
โอ้ยตายแล้ว
เนี่ย ไปยิกลูกบอลมานั้นไปตึงปัดลุมเนาะ ได้แล้วเนาะ
น้อง น้องเอาไม้คุณแม่นะลูกนะให้แม่มาไม่ต้องเสียนะ
ได้เลยเขา
อันผมไปตรงนี้อันควับ
อาหารมาทางนี้มาเลยมาเร็วหันมาเลยมาเลยนี่มาเอาที่น้าหน่วยมา
ไปละ
มาเร็วมาเร็วเนี่ยเนี่ยอยู่นี่มา
มาเลยเร็ว
มาเลยมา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 
มาเร็วลูก
ก็นั่นน้องเยจน
หน้าขมำ ใจเป็นมันนั่นอ่ะ เหมือนในนั้นเลยอ่ะเหมือนชิเมโจไดเลย
แกล้ง
โอ้
ตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้ว
เนาะ เรียบร้อย
ไอ้ไรตึงเม็ดไอ้ไรโปรไปไป
แกล้งเนาะ ไหนแอนแอนลองแอนลองเขี่ยหูให้น้องหน่อย
นี่แกตุ้มได้หรอ แต่มันอย่างเตี้ยโอ้ยไม่ได้แต่นั้นเล้ย
โอ อ่ะอ่ะให้คุณแม่ให้คุณแม่แกะลูกก่อนคาจี้มาจากนี้
แอน
อืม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 
ถึงไหมลูกเอาถึงไหม
นี่บ้านนี้ก็ยังดี
นี่เอาถึงไหม
ฉันอยากขึ้นน้ำฝนหลวงตุ้มตุ้ม
เขาจะล้มไหมเนี่ย
มีความสามารถอันนั้นเหรอเอาเลย
อาปากด้วยอยากได้เต็มที
โอ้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 